โต สมันตาจักวาเรสุ เยสตาปทวีจรา อัพยาปัชชานิเวราจา นิทุขาจานุปัตถวา อุทธังยาวะภวคาจะอโทยาวะอวีจิโต สมันตาจักวาเรสุเยสตาอุทเกจรา อัพยาปัชชานิเวราจะ นิทุขาจานุปัตถวา อุทธังยาวะภวคาจะ อโทยาวะ อวีจิโต สมันตาจักวาเรสุ เยสตาอากาเสจรา อัพยาปัชชานิเวราจะ นิทุขาจานุปัตถวา อุทธังในเบื้องบนยาวะภวคาจะตั้งแต่ภวคภูมิลงมา อโทในเบื้องล่างยาวะอวีจิโตตั้งแต่อเวจีมหานรกขึ้นมา สมันตาจักวาเรสุในสมันตจักรวาลทั้งหลายโดยรอบเยสัตตาสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดปทวีจราที่เที่ยวไปบนแผ่นดินก็ดีอุทเกจราที่เที่ยวไปในน้ำก็ดี อากาเสจราที่เที่ยวไปในอากาศก็ดี นิเวราจะขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงอย่าได้ผูกเวรซึ่งกันและกัน นิทุขา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ จานุปัตถวา อภิยาปัจจาอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันนิเวราจะอย่าได้ผูกเวรซึ่งกันและกันนิทุขาอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจจานุปัตถวาอย่าได้มีอันตรายใดๆมาพ้องผ่านเลย อุทธังยาวะภวคาจะอโทยาวะอวีจิโต สมันตาจักวาเรสุเยสตาปทวีจรา อัปยาปัจชานิเวราจะนิทุขาจานุปัตถวา อุทธังยาวะภวคาจะ อโทยาวะอวีจิโต สมันตาจักวาเรสุเยสตาอุตเกจรา อัปยาปัจชานิเวราจา นิทุขาจานุปัตถวา อุทังยาวะภวกาจาอโทยาวะอวิจิโต สมันตาจักวาเรสุ เยสตาอากาเสจรา อัพยาปัจจานิเวราจานิทุขาจานุปัตถวา ยัสสานุภาวโตยะคาเนวัฏเสนติภิงสนัง ยัมหิเจวานุยุนชันโต รตินทิวามาตันทิโต สุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจินาปัสสติ เอวมาทิคุโนเปตัง ปริตันตัมพนามะเท กรณียมัตถกุสเลนะ ยันตะสันตังปะทังอภิสเมจา สกโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานี สันตุตโกจะสุปโรจะอปกิจโจจะสัลลหุกวุติ สันตินตริโยจะนิปโกจะอปะคโภกุเลสุอนานุกิโท นะจะคุธมาจเรกินจิเยนะวินยูปเรอุปวัตยุง สุขิโนวาเคมิโนหนตุสัพเพสตตาภวันตุสุขิตตา เยเกติปานาโพตติตสาวาทาวราวะอนวเสสา ทีคาวาเยวะมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทูรา ทิฏฐาวาเยจะอทิฏฐาเยจะทูเรวสันติอวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสพเพสตาภวันตุสุขิตตา นะปโรปรังนิคุเพทนาติมันเยทากตจินากันจิพยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญสาทุกขมิชยะ มาตายธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุราเค เอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณัง เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานัสภาวะเยอปริมาณัง อุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสัมปตัง ติฏฐันจรังนิสินโนวะสยาโนยาวตัสสะวิคตามิโท เอตังสติงอธิทยาพรามเมตังวิหารังอิตามาหุ อิทินจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวินยาเคทัง นาอิชาตุขภเสยังปุนเรติ ติ